แล้วก็กล่าวถึงอำเภอสำคัญที่ชุมชนนนทบุรีด้วยนะครับ ซึ่ง วันนี้ทางโรงเรียนอนุบาลก็นำการแสดงชุดนี้มาแสดง
โอ้โห
ให้ท่านผู้ปกครองทุกท่าน
เมกเกอร์ไปเลยลูก
ขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านรับชมการแสดงชุด
โอเค โอ้เมกเกอร์ได้ด้วยเหรอลูก
ได้เลยได้และบอกเลย
โอเคครับ เอาไปเลยลูก เป็นสี
3/2นะครับ สังเกตจากเสื้อผ้านะครับ สีสันสดใสเลยนะครับ จะเป็นอนุบาล2อนุบาล3/2นะครับ วันนี้จะมาแสดงแบทโชวี่นะครับ ให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมนะครับ การแสดงจากอนุบาล3/2ก็ฝึกซ้อมโดยคุณครู พัชราพรและคุณครูอังคณานะครับ
<laughs>
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงของอนุบาล3/2นะครับ เพลงแบทโชวี่นะครับจากคุณครูพัชราภรณ์และคุณครูอังคณานะครับ ช่วงนี้ให้คุณครูจัดแถวน้องๆถ่ายรูปนะครับ
เมเกอร์เมเกอร์
เว้นถ่ายให้ผู้ปกครองถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ถ่ายรูปหมู่กันนะลูก ครับอยากให้อยู่กับเราทั้งวันนะครับ ใครของท่านนะครับก็สละสิทธิ์นะครับ ต้องขอเก็บรางวัลไว้สำหรับท่านผู้ปกครองที่อยู่ร่วมงานกับเราทั้งวันนะครับรางวัลมี5รางวัลนะครับวันนี้นะครับมีเครื่องฟอกอากาศนะครับมีเครื่องทำเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ จากแบรนด์ซิมพลัสนะครับ เรียบร้อยครับคุณครู พาลูกลงเวทีได้เลยนะครับ ลงด้านนี้ลูกด้านโน้นไม่มีบันไดแล้วลูกมาลงด้านซ้ายมาลูกมาด้านขวามาลูก